สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับไอเชียงหมู Channel อีกแล้วมื้อนี้มากับต้มอึ่งไข่พี่น้องอึ่งไข่อึ่งไข่ พี่อ้ายเราไปไต่มาเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮง มันสิเซาได้กินบ่ได้กินมันแล้ว มันนึกว่ามันจำศีลไปแล้วพี่น้อง อย่าไปรอใยเด้อจัดเลย คำหนึ่งก่อนเด้อ อืม แต่ว่ากินเป็นตัวมันใช่พี่น้อง ขออนุญาตเบิ่ง พุงมันเนี่ยเด้อ ยามันมีขี้กินเข้าไปมันเสียความรู้สึก หยาเด้อพี่น้องหยาแขวมันเด้ อย่าว่าบ่มีไข่เด้อนี่ตัวน้อยๆเด้อไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อกดผ่านให้ได้เด้อครับ นี่พ่อแม่เพิ่นพากินแต่น้อย อืม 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 เอาพี่น้อง มึงไข่มันนี่พี่ อืม มือคัก เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด กินหลายๆนี่บินบ่น้อ อืม อาจจะมีเสียงรถรบกวนนะพี่น้องเพราะว่าบ้านติดถนนใหญ่ แต่บีเด้อต้มใส่แบบมะขามอ่อน ไปเปื่อยเฮากินคำละตัวได้เลย ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ว่าผู้ใดบ่เคยกินก็อย่าไปหัดกินเด้อ เสียใจเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนก็ถามว่ามันเป็นจั่งใดเนื้อมัน มันคือเนื้อไก่บ่คือเนื้อหมูบ่มันก็คือเนื้ออึ่งล่ะพี่น้อง บอกบ่ถูกดอก ผู้ใดอยากรู้ก็ กินลองเบิ่ง ไข่เด้อพี่น้อง อืม ผู้ลางคนหัดกิน ก็สิเบะแต่ขามัน เบะแต่ขามันสิกิน แซ่บเด้บัดเนี่ย บัดนี้สิกินเบิดโตมันเด้บัดนี้พี่น้อง อืม อันนี้ยำแตกก็ยำที่กระดูกพี่น้อง อันนี้ยำบ่แตกเฮาก็คายทิ้ง เอาไปฝืนมัน เพียงพออันอึ่งเฒ่า อึ่งเฒ่ามันก็กัดบ่ขาดดีเด้กระดูกมัน อืม เสียดายมันเนาะ มันหายาก ปีหนึ่งกินเที่ยหนึ่ง อืมครับ อืม มันก็บ่มีหยังดอกว่ากระเพาะมันก็ได้ นี่กระเพาะมันบ่มีหยัง อืม หาออกไข่แล้ว ไข่ลงน้ำแล้วบ่ทันได้หากินหยังดอก อืมพี่น้อง เห็นบ่ บางคนก็ตำแจ่วพริกดิบเด้อใส่บักนาวบางคนแต่ว่าบางคนก็แจ่วพริกป่นคือจั่ง กระเทียมก็แซ่บคือกัน เห็นบ่ อืม เบิดเด้นี่พี่น้องกินเบิดผู้เดียวเด้นี่ อืมอืม มา เปื่อยอะไรขาหลุด เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มีแต่ตัวไข่เด้บ่มีตัวใดบ่ไข่เด้พุ่นน่ะ เหนียงคักพุ่นน่ะเห็นบ่ ผู้ลางคนก็ว่าแซ่บที่สุดคือไข่มัน ผู้ลางคนก็ว่าแซ่บที่สุดคือขามัน สำหรับไอ้เสี่ยงแซ่บเบิดพี่น้อง แซ่บเบิดทุกส่วนของมันเลย ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเป็นกำลังใจให้เสี่ยงในคลิปต่อไป สวัสดีครับ